ได้ได้แล้ว อุ้ยยิงเหมือนแฮกยิงเหมือนแฮก
เอ้ย
ติดตามไลฟ์สดทุกวันได้ที่ทวิช KenkerLee
มาแล้ว
เอาเอาใกล้เอาใกล้เอาใกล้ อ้าวเรียบร้อยไม่ได้อาทิตย์
ตัวเดียว
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
ไม่ทันหรอกพ่อหนุ่ม
ตัวใส่มานะ
ที่นี่ที่ไหนวะเนี่ย
ระวังหลุดไปคนหนึ่งว่ะเอาคุณลุยด้วยอะ
คือทำไมมันแหลก
ฝั่งตรงข้ามมีโคตรจริงเดียว
โดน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  เฮ้ย โอ้โห มันอันติเหรอ
ใช่
กลางอาณาเขตดินแดนไร้ขอบเขต
領域展開。無量空処。
แตกอยู่แล้วเหรอ เดี๋ยวตัวหนึ่งละ
ก็แตกหมดเลยก็แตกหมดเลย โหมึงเก่งเกิน ถ้าเราตายเราจะตายด้วยกัน ถ้าเรารอดเราจะรอดด้วยกัน โอเค <laughs> รอดไปเลยคนเดียว <laughs> ไม่
รีบไปเด้อ
ได้ได้ได้ ไม่คิดโอเคตัดผ่านบทก็ได้เพราะว่าวันนี้ได้ได้มาเยอะอยู่
อุ้ยแต่กับสกิลของข้างเขา
อุ้ย
ใจเย็นนะ
เออแม่ อุ้ยตายเลย โดนตายแล้วหนึ่งโดนท่าคิวพี่ อุ้ย มาดิมาดิ มาดิ
เอาให้ตาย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 
เอาแตกเอาแตก โอ้กูโดนของตัวเอง กูโดนของตัวเองที่เดิมที่เดิม สองคน ฮอลเลซอนเจ็บฮอลเลซอนก็แตก
เอาเข้มเกิน
ได้มุมเหรอ ร้านทำนะ ร้านทำอะไร
เข้มเกินเข้มเกินโอ้ลูก
เอาเลยปะเอาเลยปะ โอ้ยไอ้เหี้ยพอใส่ <laughs> พอใส่ turbocharge ผมยิงไม่โดนดีกว่า อะไร หกสิบหกสิบกอแตก ป๊อปช่วยด้วย เอ้า ลองไว้ก่อน ลองไว้ก่อน <laughs> ลองไว้ก่อนไปสองพันแล้วพี่ขอสามพันได้ปะ
นี่ไงเล่นสองสามก็ได้กูไม่ต้องเล่นก็ได้
พี่ขอสามพันนะพี่ขอสามพันได้ปะพัน damage เนี่ยสามตีพัน damage เลย
ออกไปอีกเจอแล้วกัน
อุ้ยเช็ด
ตอนนี้
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
เรื่องของนั้น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอานั้น
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ถอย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 ลงลงเลยลงเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลงเลยพี่ลง
มันมันชาร์จพี่มันชาร์จพี่ โลมากไอ Seer โลมากโอ้โหเอากูอีกเนาะมึงนี่ ไม่มึงจบอ่ะ
สองพันสี่อีกแล้วอ่ะ
จบแล้วสามพันกู เท่าไหร่ผมได้เท่าไหร่อ่ะพันห้าปะถึงพันห้าปะ
สองพันสองพันสี่บาท
โอ้โหเว้ย เฮ้ยก๊อฟชุบเลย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  เฮ้ยเฮียเลยสี่สิบก๊อฟพี่ขอละ เฮ้ยเฮ้ย อาชาฟ้าอาชาฟ้าสหอยสหอยก๊อฟอย่าเพิ่งก๊อฟ เฮ้ยมุมนั้นแหละมุมนั้นแหละเออมุมนี้ปั๊มไปก่อนปั๊มไปก่อน เอาแค่กรอบพอเอาแค่กรอบพอ
ไม่ก่อพอนั่นเดียวตายเลยแหละ
เออพี่ขอสี่สิบขอสี่สิบ เออตรงนี้แหละเออมันมันไม่รู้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  กูตื่นเต้นกูตื่นเต้น
มาแล้ว
เฮ้ยมีคนลงข้างล่าง
บอกว่าอยู่ตรงแอร์
ได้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 พี่เองพี่เองพี่เอง
พี่เองได้เปรียบสุดแล้วปะ
ก็ประมาณนั้น
เอาระเบิดไปแดกซะไอ้โง่นี่ โอ้ยใครมันยิงกูไอ้กูหาใครไม่เจอเลยก๊อฟ กูตื่นเต้นกูตื่นเต้นกูลก
พี่เคนใช้ปืนอะไรอ่ะ
เอ่อแฟตไลน์กับเดโว
เนี่ยเคนขาดหนึ่ง damage เคนเอาเร็ว เรารอท่านี้เราท่านี้ดาได้เกิน
<laughs> มีปืนใหม่ปะล่ะ
เล่นเล่นอยากกับแหลงเลยวะ
ก็แรงไงพี่ไม่ใช่เหรอ
รอเหรอ
ได้ได้แล้ว อุ้ยยิงเหมือนแฮกยิงเหมือนแฮก
เอ้ยเปรียบเองได้เปรียบหรือเปล่า ไม่
ไอ้ตี้ข้างบนนี่ยิงไม่หยุดเลยนะเย็ดแม่คอแตก
แล้ว damage เคน สามพันแล้ววะ
นี่ให้ผมนี่ให้
สามพัน
สามพัน
เฮ้ย กูแตก เดี๋ยวเมื่อกี้ผมยิงไปนิดเดียวเองไม่ใช่เหรอทำไมมันถึงสามพันตัวหนึ่ง แล้วก็โดนยัด เอเปกโชว์ดีรอเลย